มาออกแล้ว ขณะนี้ยอดโยธินเป็นตัวนำ วิลเลียมที่สอง ต่อไปเป็นศิลาชัยและหวังลีโฮ ขณะนี้ วิลเลียมเป็นตัวนำ ยอดโยธินที่สอง ศิลาชัยที่สามที่ป้ายสาม วิลเลียมเป็นตัวนำ ยอดโยธินที่สอง ศิลาชัยที่สามต่อไปเป็นหวังลีโฮ ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง วิลเลียมเป็นตัวนำ ศิลาชัยที่สอง ยอดโยธินที่สามต่อไปเป็นหวังลีโฮที่ป้ายเก้า วิลเลียมยังคงเป็นตัวนำ ศิลาชัยที่สอง ยอดโยธินที่สามขณะนี้ วิลเลียมเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้า วิลเลียมหมายเลข4ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.11 วินาที ศิลาชัยหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.43 วินาที